สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ขี่หัวตดหายย่านไปเมื่อละครับพี่น้องเอ่ยเขมรวันหนักโผสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยอยู่ยี่สิบสามปีชุดเดือดซีเกมสองพันยี่สิบห้า ถล่มมันให้มันหอดสิบศูนย์ให้กูมึงเลยนะ บักเขมรดีไหม หลังจากทัพทางศึกทีมชาติไทยอยู่ยี่สิบสามปีนะครับภายใต้การนำทัพของคุดวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลได้ประกาศยี่สิบสามรายชื่อชุดล่าเหรียญทองซีเกมสองพันห้าที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอามาเป็นที่ลงหน่อยแล้วปรากฏเกินคาดคิดทัพช้างศึกยูยี่สิบสามปีได้ผู้เล่นเต็มระบบทุกทีมสโมสรใหญ่ไทยลีกต่างปล่อยตัวนักเตะเข้าสู่ทีมครบเต็มอัตราศึกนะฮะเขมรมึงอันขี่หัวต้นหายเบิดละพี่น้องการแข่งขันมหกรรมซีเกมสองพันห้าจะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลไทยทีมชาติไทยชุดซีเกมอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับกัมพูชาและติมอร์เลสเตเขมรวันหนักโผสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีชุดเดือดซีเกมสองพันห้าถือว่าแกร่งในทุกตำแหน่งโดยได้สามแข้งจากทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเสกสรรราตรีเอลคานสลุนและวริชชูทองเข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญในทีมชุดนี้ด้วยผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นชมพัฒน์บุญเลิศกองหลังวริชชูทองชนพัฒน์ปูผันวิชันอินอารามพลเอกมณีกรกองกลางตัวรับสิทธาบุลล่ากองกลางตัวรุกเสกสรรราตรีกฎคณะคำยกธนกิจโชติเมืองปากอิลคลาสสนหลนและกองหน้ายศกรบูรพาโดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสาม นัดแรกพบกับติมอร์เลสเตวันที่สามธันวาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงณสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนัดที่สองพบกับเขมรกัมพูชาวันที่สิบเอ็ดธันวาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงณสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับถ่ายทอดสดรอการยืนยันเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับส่วนรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะมีการแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครในวันที่สิบห้าและวันที่สิบแปดธันวาคมตามลำดับนะครับเขมรมึงเตรียมโดนกระทืบโลด โดนน้ำท่วมเวียดนามนะครับทีมชาติไทยใช้กองหน้าพรสวรรค์เชลซีพลิกสถานการณ์เอเชีย สื่อเวียดนามนะครับอย่างเวียดนามเน็ต สื่อระดับชาติของเวียดนามตีข่าวใหญ่ถึงทีมชาติไทย ในการใช้กองหน้าพรสวรรค์เด็กสร้างเชลซีเข้ามาพลิกเกมรุกเอเชีย ข่าวความความร้อนแรงของจุดซุนซเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งคนใหม่ของทีมชาติไทย ที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงกันอย่างกว้างขวาง และการเป็นประเด็นที่สื่อของเวียดนามให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการแสดงผลงานที่น่าทึ่งในแมตช์สำคัญเอเชียนะครับ สื่อเวียดนามยกย่องกองหน้าหนุ่มที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของโจเซ่ทีมใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์ที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพช้างศึกอย่างแท้จริง รายงานจากสื่อเวียดนามระบุนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ล่าสุดทีมชาติไทยเอาชนะศรีลังกาไปได้ สี่ศูนย์ ฟอร์มของจูดซุนสเบลได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ จูดซุนสเบลใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในฐานะตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามก็สามารถทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้สำเร็จซึ่งตอกย้ำถึงความสามารถและสัญชาตญาณในการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของเขา สื่อเวียดนามยังได้วิเคราะห์การเข้ามาของกองหน้าที่มีคุณภาพและมีพื้นฐานจากฟุตบอลยุโรปอย่างจูดซุนสเบลทำให้มองเห็นว่าอนาคตของทีมชาติไทยจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเรื่อยๆนักเตะอย่างเขาไม่เพียงแต่เพิ่มตัวเลือกในแดนหน้าแต่ยังยกระดับมาตรฐานและคุณภาพของทีมชาติไทยให้สูงขึ้นไปอีกซึ่ง ส่งผลให้การแข่งขันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงการพบกันระหว่างไทยและเวียดนามในอนาคต จะทวีความเข้มข้น ยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ ฮือฮาแฟนบอลจูดเบลโผล่กำลังชงกาแฟร้านดัง เหมือนอย่างเป๊ะนึกว่ายังไม่กลับอังกฤษนะครับ สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับในโลกออนไลน์เมื่อมีแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ภาพชายหนุ่มหน้าตาคล้ายกับจูดเบลก็หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กำลังชงกาแฟอยู่ในร้านดังจนหลายคนเข้าใจผิด คิดว่ายังไม่กลับอังกฤษ และกำลังทำงานเป็นบาริสต้า โดยแฟนบอลที่ได้พบได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความแซวว่าขยันสุดๆเตะบอลเสร็จกลับจากศรีลังกาก็มาเป็นบาริสต้าต่อเลย ไหนเคยบอกว่ากลับไปแล้วเตะบอลเสร็จก็มาชงกาแฟต่อ ยุคนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆตอนนี้จูดเบลถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดของทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้หลังโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงยิงสองลูกผ่านทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ ชนิดเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั่วทั้งประเทศ ก็ต้องบอกว่า หน้าตาคล้ายกันอยู่นะครับ <laughs> โอ้ทรงผมนี่ใช่เลยนะฮะมีการไว้หนวดอีกต่างหากนะครับ โมเมนต์สุดน่ารักนะครับจดวินาทีธีราทรบุญมาทันโดนแข้งศรีลังกาดักรอท้ายเกมเปิดกระเป๋าล้วงเสื้อออกจากถุงแทบไม่ทัน โมเมนต์น่ารักสุดประทับใจนะครับหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกาไป สี่ศูนย์ นะครับกลายเป็นภาพไวรัลในทันทีเมื่อโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยตัวนักเตะศรีลังกาดักรอขอแลกเสื้อบริเวณมิกโซนหลังจบเกมแบบไม่ทันตั้งตัว ธีราทรกำลังเดินออกจากสนามต้องรีบเก็บกระเป๋าล้วงเอาเสื้อออกมาจากถุงให้กับนักเตะศรีลังกาที่มายืนดักรอนะครับ เรียกรอยยิ้มจากแฟนบอลถือเป็นโมเมนต์แบบอบอุ่นที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีงามของนักฟุตบอลระดับนานาชาติแม้ในสนามจะเป็นคู่แข่งกันก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกว่าธีราทรโด่งดังนะครับหลังจากไปคว้าแชมป์เจลีกกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเขา ติดตาม ธีราทรบุญมาทันมานะครับกับผลงานกระหึ่มเอเชียคว้าแชมป์เจลีก ด่วนทีมดังไทยลีกคว้าเชลวัตลีออกจากบุรีรัมย์ร่วมทัพเลกที่สองแล้วนะครับ เชลวัตลีออกนะครับหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของอันโทนีฮันสันนะครับซึ่งอยู่ในชุดทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ ในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกล่าสุดมีรายงานมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตกลงปล่อยตัวเชลวัตลีออก ให้สโมสรราชบุรี เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานในช่วงเลกที่สองของไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังนักเตะไม่ได้โอกาสลงสนามมากนักกับทศกัณฐ์ในเลกแรก ถือว่าดีลนี้เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายบุรีรัมย์เปิดทางให้นักเตะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องขณะที่ราชบุรี เอฟ ซี ได้เสริมแนวรับด้วยกองหลังดีกรีทีมชาติไทยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของการแข่งขันนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะฮะ